ผลดีจาก นางสองนางสามนู่นก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องได้จากนางหนึ่ง จริงไหมคะ เราปลูกต้นไม้ที่ดินแต่ไปเก็บผลที่ปลายต้น ถูกไหมไม่ใช่มารอเก็บผลอีตรงดินนั่นน่ะ เข้าใจหรือยังเพราะนั้นเราทำดีกับคนคนนี้ก็อย่ามาจ้องคอยแต่ว่าคนนี้จะสำนึกบุญคุณไหมจะทำดีกับเราไหมไม่ต้องเรามีหน้าที่แค่ ทำดีไป ทำไปเรื่อยๆเจอใครทำไปเจอใครทำไปเจอใครทำไปเพราะอะไรอ่านข้างบนดังๆเพราะจงรีบเร่งกระทำความดีเพราะเมื่อทำความดีช้าไป ใจจะกลับยินดีในความชั่วเนี่ยเข้าใจไหมฮะ มัวแต่จะทำดีกับนางหนึ่งอยู่คนเดียวอ่ะเจอใครก็ไม่ทำดีด้วยเนี่ยเสียเวลา ทุกคนเป็นเนื้อนาบุญเราหมดนะฮะเรามีสิทธิ์ทำดีได้หมดจริงไหมคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู นางหนึ่งกับนางสองใครรักตัวเองนะ นางหนึ่งเนี่ย จะไปทำบุญวันเกิดให้แม่ที่บ้านนอกตัวเองอยู่ในกรุงเทพเนาะ ก็ซื้อของเตรียมอะไรมากมายมีความสุขตั้งแต่ซื้อของละเตรียมทีนี้ตอนที่ไปซื้อของเนี่ย คนขายของก็จู้จี้จุกจิกซื้อไปทำไมคะไปที่ไหนคะนี่ คนนี้ก็ไม่รำคาญนะฮะก็เล่าให้ฟังเป็นคมจะซื้อไปทำบุญให้แม่จะให้แม่ทำบุญวันเกิดแล้วก็เล่าคนฟังเลยได้ Dhamma ไปเลยคือได้เรื่องความกตัญญูแสดงว่านางหนึ่งได้บุญไปก่อนหรือยังคะ ยังไม่ได้ไปทำบุญกับแม่ได้ทำบุญกับคนขายของแล้วนึกออกไหมคนนั้นก็เลยโอ้อีฉันจะไปทำกับแม่อีฉันมั่งอย่างเงี้ยเราก็สาธุพอเสร็จแล้วปุ๊บก็หิ้วของมา ขึ้นรถ รถเมล์ก็แน่น เนี่ยรถเมล์แน่นแต่มีผู้ชายคนหนึ่งลุกให้เขานะเขาก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก หรือว่าคุณหน้าตาคุณซีดๆคุณไม่ค่อยสบายคุณนั่งเหอะเนี่ยผู้ชายคนนั้นก็บอกไม่เป็นไรครับคุณของเยอะนั่งเหอะเนี่ยก็แย่งกันทำดีอีกนั่งเหอะนั่งเหอะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็นั่งนั่งได้แป๊บเดียวก็มีคนแก่ขึ้นมาอีกก็อ้าวป้าป้านั่งแกก็ได้ทำดีไหมคะ ยังไม่ได้ไปหาแม่ได้ทำดีแล้วจงรีบเร่งกระทำความดีเนี่ยก็ทำต่ออีก ลงจากรถเมล์ปุ๊บก็มารอรถที่จะเข้าซอยไปบ้านแม่อีกรถก็ไม่มาง่ายๆนะฮะ ก็ยืนรอนานก็มีคนอยู่แถวนั้นนะเขาเป็นลม แกก็รีบค้นหากระเป๋าเอายาลมอะไรไปช่วยคนนี้อีกนะ พอไปถึงแม่ได้เล่าความดีให้แม่เยอะไหมคะ เยอะเลยโอ้แม่นะอย่างนี้อย่างนี้แม่ก็ยิ้มมีความสุขไปนี่คือนางหนึ่งนะ ส่วนนางสองนี่ พอจะเหตุการณ์เดียวกันเลยคือจะไปทำบุญวันเกิดให้แม่ โทรศัพท์บอกแม่เรียบร้อยเวลาโทรศัพท์ก็บอกแม่หนูมีความสุขจังเลยถึงวันเกิดของแม่อีกแล้วเนี่ยนะ พรุ่งนี้จะถึงแล้วนะแม่จำได้ไหมเนี่ยแม่ก็ไม่รู้แม่อย่าลืมนะแม่ต้องซื้อขนมเค้กมาแม่ต้อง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  เนี่ยนะ มันกลายเป็นไม่ใช่แม่กูแล้วนะมันกลายเป็นแม่ต้อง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 นะ แม่ก็หายใจยาวลึกๆเนาะแม่ก็บอกลูกเราคนไทย อย่าไปกินเลยลูกขนมเค้กขนมเค้กเพราะมันมีคอเลสเตอรอลสูงแม่จะเลี้ยงขนมครกอย่างเงี้ยนะ ทุกข์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแม่อะแล้วหนูจะชวนเพื่อนไปด้วยอายเขาอะแม่อะแม่ต้องไม่ได้แน่นี่แม่ก็โกรธแม่ก็เลยบอกว่าขนมครก นี่คือเมนูของวันเกิดแม่แล้วแม่ก็วางโทรศัพท์โครมทุกข์เลยไหมคะ ทุกข์เลยกลุ่มเลย แต่ได้รับปากกับพี่ไว้แล้วว่าจะซื้อของไปให้แม่ก็เดินไปซื้อของ พอซื้อของเจ้าคนขายของก็ถามจุจี้จุกจิกมาเนี่ยจะไปไหนคะจะซื้อไปที่ไหนคะโอ้ยอย่างนี้รำคาญดีไหม พูดมากขายของก็ขายอย่างเดียวนี่ทำไมต้องพูดมากด้วย รำคาญเนี่ย เป็นไงได้ทำดียัง ไม่ได้ทำ คนนั้นเขาก็ตกใจคนขายของก็ตกใจก็เลยถามว่าขอโทษค่ะขอโทษ ไม่ทราบรบกวนอะไรไม่ทราบไม่สบายหรือเปล่าคะนี่ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก พอดีแม่นะมันบ้าอะไรไม่รู้บอกให้ทำหนมเค้กดันทำหนมครกเนี่ยยังติดหัวอยู่นะโคกกับเค้กเค้กกับโคกเนี่ยนะ หงุดหงิดมากเลย ได้ทำดีไหมคะ ไม่ได้ทำ ทีนี้พี่สาวเห็นพี่สาวก็เลยเตือนสติน้อง ทำไมดูน้องอารมณ์เสียมากเลยจะไปทำบุญกับแม่ทำไมไม่ให้อารมณ์ดีแล้ว เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวน้องรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุยกันไม่ให้มันรู้เรื่องไปเลยว่าจะเค้กหรือโครกนะ ถ้าเค้กก็โนถ้าเค้กแล้วโอเคถ้าโคกแล้วโนเลย แม่จะได้รู้กันสักทีว่าความสุขของหนูเนี่ยอยู่ตรงไหน พี่สาวก็มึนแล้วนะฮะตกลงเธอจะมีความสุขเมื่อไหร่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้หนูจะไปเตรียมแผนหนูจะพูดยังไงให้แม่เนี่ยตกลงกับหนูนะ ว่าแล้วก็มาขึ้นรถพอขึ้นรถเมล์คนแน่นอีกไหมเหตุการณ์เดียวกันฮะ คนแน่นหงุดหงิดอีกได้ไหม เนี่ยเพราะมันเกิดมาจนเพราะมันมีพ่อมีแม่แบบเนี้ยเนี่ยไปหาแม่อีกแล้วฮะเพราะมันโกรธมันลาม <laughs> มันมีแม่จนอย่างเงี้ยมันชีวิตเรามันถึงได้แย่อย่างเงี้ยมาโหนรถเมล์อย่างเงี้ย แล้วผู้ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นยืนให้เนาะ เหตุการณ์เดียวกันนะพอลุกขึ้นยืนเขาก็ลงนั่งโปะเลยนะเออดีขอบคุณนะแบบนี้ผู้ชายคนนั้นก็มองหน้าแบบโอ้โห ก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วคนแก่ขึ้นมาอีก นะซึ่งน่าจะได้นั่งตรงนี้แกก็ไม่ยอมลุกให้นั่งทำหน้าเฉยนะ ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกเมื่อกี้ผมนั่งที่นี่นะครับแล้วผมลุกให้คุณนั่งนะครับแต่ผมขอทวงคืนครับผมว่าให้คนแก่นั่งดีไหมครับ <laughs> ผู้หญิงก็ได้ มันสิทธิหลังจากที่ฉันนั่งต่อมันต้องเป็นของฉันเข้าใจไหมการจะตัดสินใจให้ใครนั่งไม่ใช่นะมันเรื่องของฉันหงุดหงิดอีกไหมคะเนี่ย คนแก่นั่นก็เลยโอ้โอ้อย่าทะเลาะกันไม่เป็นไรป้าโหนได้ว่าแล้วก็รีบห้อยไปนะ <laughs> ป้านั้นแกตัวเตี้ยก็โดดห้อยโหนไว้ <laughs> <laughs> ผู้หญิงคนนี้ก็ประสบความสำเร็จอีก <laughs> เห็นไหมคุณน่ะมันไม่รู้เรื่องโลกเขาหรอกโลกเขาเข้าใจกันสิทธิคือสิทธินะ ก็นั่งไปได้ทำความดีไหมคะไม่ได้ทำ นะพอลงรถรอรถเข้าซอยก็รถก็ช้าอีกบ่นอีกได้ไหมคะ โอ้ยร้อนเหงื่อออกมันทุกข์ได้ทุกเรื่องนะฮะ เห็นคนเป็นลม คนแก่เป็นลมแกจะขวนขวายไหมคะ เนี่ยทุกวันเนี่ยโลกมันร้อนเพราะคนชั่วมันเยอะขึ้นนะบ่นต่ออีกนะฮะ เนี่ยเห็นไหมน้ำแข็งละลายเนี่ยนะ สามารถจำข้อมูลได้หมดนะฮะ น้ำแข็งละลายจากขั้วโลกน้ำก็จะท่วมโลกนะแล้วก็เนี่ยคนแก่เนี่ยเป็นลมตายแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพราะมันคนชั่วมันเยอะ <laughs> สามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์อะไรได้หมดแต่ได้ทำความดีอย่างคะ ก็มีคนอื่นช่วยไปละ พี่สาวเขาก็บอกฉันจำได้ว่าเธอพกยาดมยาหอมมาด้วยไม่ใช่เหรอโอ้ยอยู่นู่นก้นกระเป๋านู่นคนยาก เดี๋ยวมีคนช่วยแหละ แต่บอกแล้วว่าโลกมันร้อนขึ้นก็เพราะคนชั่วมันเยอะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมร้อนจะเป็นลมเป็นแล้งกันเนี่ยแล้วเนี่ยก็เพราะเราเป็นลูกคนจนเราก็ต้องมาร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราเป็นลูกคนรวยนะเราก็นั่งรถแอร์ไปละ ยังไม่มีความสุขเลยใช่ไหมก็ขับรถไป พอไปถึงบ้าน บ้านว่างเปล่าฮะ แม่เขียนโน้ตไว้ ว่าเนื่องจากมีปัญหา Coke and Cake อะไรพวกนี้นะขนมครกหรือขนมเค้กเนี่ยนะแม่เบื่อหน่ายมากที่มีลูกพูดไม่รู้เรื่องนะแม่ขอไปฉลองวันเกิดที่วัด วัดไหนขอไม่บอกนะลูกจะกินโค้กหรือกินเค้กก็เรื่องของลูกแล้วนะอย่างเงี้ย ก็ไม่เจอแม่อีก สรุปแล้วชีวิตเหมือนล้มเหลวหมดเลยไหมคะ เพราะไม่ทำไมไม่อะไร ไม่รีบเร่งกระทำความดีใช่ไหมพอทำดีช้าไปใจเลยติดนิสัยเพลิดเพลินในความชั่วนะฮะ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองชั่วอยู่ คนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้กันเยอะไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น เรารักใครถามให้ดีจริงๆแล้วเรารัก ใครก็ได้ที่เราหวังให้เขาพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เราเริ่มคิดว่าเอ๊ะเรารักเขานะเนี่ยก็คือต้องคิดว่าเอ๊ะเราอยากให้เขาพ้นทุกข์จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าใครรักเราก็คือดูว่าเขาให้เรามีความสุขและช่วยให้เราพ้นทุกข์นะฮะเพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองว่าเรารักใครอยู่หนอ อันนี้ให้จะได้คำตอบแล้วหัวใจเราเคยคิดจะช่วยให้ใครมีความสุข หัวใจของเราเนี่ยคิดจะช่วยให้ใครพ้นทุกข์บ้าง กี่คนกัน ถ้ามันน้อยเกินไปช่วยเพิ่มหน่อยได้ไหม บางคนน่าเกลียดน่าเกลียดจริงๆ <coughs> ไม่ว่าจะทำบุญทำทานทำความดีอะไรคิดไม่กี่คนเองอะ ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้คนรักอะไรมันน้อยเดียวอะนึกออกไหมแล้วคนมันทั้งโลกอะ ทำไมคิดตื้นเกินอะ คิดให้กว้างหน่อยได้ไหม บางคนนะจะใส่บาตรเนี่ยมีพระมาบ่นเนี่ยอธิษฐานนานเกิน10 นาทีนะพระก็ยืนจนเมื่อยนะ ยังไม่เสร็จอีกเลยโยมเนี่ยนะ คนที่7อยู่ค่ะคนที่7เดี๋ยวอีก2 คนไง โอ้มีลูก9 คน <coughs> อุทิศกุศลให้ลูกทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยนะ10 กว่านาทีเนี่ยนะ แต่ไม่ให้คนอื่น จริงๆแล้วเราจะใส่บาตรทำอะไรเนี่ยเราควรอุทิศกุศลให้ใครคะ สัพเพสัตตาน่ะไวที่สุดเข้าใจไหมพ่อแม่เราอยู่ในกลุ่มนั้นไหมนะ อยู่ในกลุ่มนั่นแหละเข้าใจไหม ขอให้มีหัวใจที่เปิดกว้างนะฮะอย่ารักแคบๆเกินไปอย่ารักแค่คนในอำเภออย่ารักแค่คนในจังหวัดอย่ารักแค่คนในประเทศแต่จงรัก ทุกๆชีวิตในโลกเลยดีไหมคะ แม้แต่ยุงควรรักยุงไหม เอาใครรักยุงยกมือขึ้น มีอยู่คนเดียว